คือมีน้องๆในคอมเมนต์นะครับบอกว่าพี่ครับลอง map นี้หน่อยที่มันเอาลิ้นสู้กันเราเลยงงว่า map อะไรวะก็เลยมา search ดูมันชื่อว่า Tongue Battle นะครับมันอยู่ในหมวด Fighting นะเว้ยเราก็งงว่าเฮ้ยคือ map อะไรวะคือการเอาลิ้นมาสู้กันเหรออันนี้คือผมยังไม่เคยเข้าไปเล่นนะเดี๋ยวเราจะไปลองกันว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับ map นี้นะครับผมโอ้ยมีโค้ดด้วยเหรอ <laughs> คือเข้ามานี่คือลิ้นอย่างนี้เลยเหรอ อย่างเงี้ยเหรออ๋อ อ๋อเอาลิ้นฟาด เออ เอออย่างเงี้ยเหรอเอาโอ้ชนะเลยผมไม่รู้นะ เดี๋ยวเราลองไปก่อน ปึ๊บเข้าไปฮะ เออล่วงไป <laughs> อย่ามาขัดขวางฉันฟาดไปโอ๊ย ฟาดไปเฮ้ยเฮ้ยเออไอ้หนู ไอ้เบคอนเอ้ย ออกไปเอา เออฟาดฟันอุ้ยโอ้โหมันเอา มีการเอาเอาลิ้น อะไรวะ นี่คือแบบโอ้โหดูมันเอาถังฟาด ถังฟาดเหรอไอ้หนูไอ้หนูเอาถังเอาถังฟาดเหรอเอาถังฟาดเหรอเออเออ โอ้โหหลบแล้วเว้ยโอ้โห เออฟาดไป อืมอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งโอ๊ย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  เออ double kill อะ double kill อย่ามาเอ้ยไป เอ้ยอีกช็อตนึง เออเรียบร้อยฮะโอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ยเขามี skill เขามี skill อืม กูไม่ธรรมดาอ๋อ อ๋อไม่ธรรมดา เฮ้ยเออ ฟันก่อนเออแล้วก็ dash dash แล้วก็แล้วก็ฟาดฟันแล้วก็ฟาดฟันอ๋อ ลิ้นลิ้นลิ้นพิฆาต ลิ้นพิฆาต ลิ้นพิฆาต ลิ้นพิฆาตเออ เออโอ้ยจะตกจะตกจะตก อืมจะลิ้นจะตกจะตกเฮ้ยอย่าเล่นงี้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  เป็นแนวแบบใช้ลิ้นฟาดฟัน เออเอ้ยลิ้นพี่มันกอดทั้ง ลิ้นปีศาจรู้จักไหมลิ้นปีศาจเออลิ้นปีศาจโอ้โดนลุมเหมือนเราจะโดนลุม โดนลุมเหรอโดนลุม โดนลุม เออ อ๋อนี่คือล็อบบี้เหรอทำดีอยู่เนี่ยเฮ้ยทำดีอยู่แล้วนี่คืออะไรอ่ะอ๋อเป็นชุดชุดมนุษย์กบสีฟ้า appearance chest อ๋อหุ้ยมีฟรีห้าด้วยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวผมลองลองผมลองเปิดดูฟรีนี้เราจะได้เปล่า Beaver Head เฮ้ยเนี่ยมันไอตัวหมีเป็นมีมนี่ว่าอ๋อนี่ไงเราจะมีชุดใช่ไหมนี่ Max เอช พี อ่าถ้าเราสวมใส่ใช่ไหมเราก็จะมี เอช พี อ๋ออารมณ์เหมือนชุดเกราะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ๋อลิ้นแต่ละอันก็จะมี damage ที่ไม่เหมือนกันนะครับเฮ้ยสร้างสรรค์ว่ะสร้างสรรค์ผมชอบ <laughs> แบบนี้ผมชอบเราได้ชุดแล้วเดี๋ยวเราไปสู้อีกรอบนึงแล้วกันนะฮะไป Come on bro Come on bro เออโดนตีโดนตีไปดิอย่าลงไปลงไปลงไปไม่ต้องขึ้นมาไป อืมฟาดฟันฟาดฟัน อืมตีตีตี อืมตีหนึ่ง อุ้ยไปเอ้ยไอ้นี้ไอ้นี่สติ๊กสี่ไอ้นี่สติ๊กสี่ไอ้นี่สติ๊กสี่ เค เอฟ ซี noob noob ล่ะ noob ล่ะโอ้ย ไอ้ไอ้หมอนี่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 เอ้ยไอ้ไอ้ตัวไอ้ตัวนั้นอีกเอ้ยเออแตกไปดิ เอาแบบฝูงๆเออเยอะๆนี่แหละจะได้จะได้ตีทีเดียวจะได้ตีทีเดียวจะได้ตีทีเดียวอืมหัวเสือเหรอหัวเสือก็ไม่รอดไปดิ หัวเสือก็ไม่รอดอ่าโดนแดก <laughs> เฮ้ยเออ ไป ไปเฮ้ยโอ้โหไอหัวเสือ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 มันเอาอ่ะหัวเสือมันเอา หัวเสือมันหัวเสือมันเอาเหรอฮะ อุ้ยมันเอาเออ โอ้โห โอ้ย มันมันกิน เอช พี ผมไป อ๋อโหไฟไฟลุกไฟลุกโอ้ไฟลุกโชนเออขอบคุณมากเพื่อนที่ช่วยรัด อยากได้อยากได้ เอช พี อยากได้ เอช พี อยากได้ เอช พี มีไหมอ๋อ เฮ้ยมี skill ด้วยเหรอ หรืออะไรอ่ะ โอ้โหไม่ได้ไม่ได้ต้องไปแก้แค้นละต้องไปแก้แค้นไป ต้องแก้แค้นโอ้โหแล้วผม spawn ตรงนี้ด้วย ไม่ดีเลยนะ ไม่ดีเลยไม่ดีเลย อืมระหว่างนี้แหละอาศัยช่วงชุลมุน <laughs> อาศัยช่วงชุลมุน อืมอืมขอหน่อยขอหน่อย โอ้โห โอ้โหโอ้โห เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเออไปไกลๆเลยไปไกลๆเลย ไปไกลๆเลยโอ๊ย ไม่ เอ้ยอย่านะอย่าเอา ไอ้อุ้ยลูกไฟลูกไฟโอ้โหไม่มี skill ลูกไฟ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาแล้ว เออแม่หนู ไปไหนไปไหนไม่ให้ไปไม่ให้ไปเฮ้ยมันมันวิ่งเร็วมันวิ่งเร็ววิ่งวิ่งเร็วอ่ะวิ่งวิ่งเร็วฉันก็มีฉันก็มีเออ ซี เจ อ่ะไอ้เมื่อกี้ไอ้เมื่อกี้มันทำให้เราล้มโอ้โห หุ้ยมันมี skill อ่ะเออส stick เหรอโอ้โหอ้าว ยังโคตรมันเลยเฮ้ยมันมันจริงไม่ธรรมดานะครับแบบนี้ใช้ลิ้นในการสู้กัน คือมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะก็คือให้เราใช้ลิ้นในการสู้กับคนด้านล่างตรงนู้นนั่นแหละครับมันมันคือมันไม่มีอะไรเลยเว้ยคือมันไม่มีอะไรเลยนะครับแต่ว่าก็เป็นแบบที่สนุกดีนะครับเป็นแบบที่สนุกดีสำหรับ Tongue Battle นะครับก็ก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นแบบนี้นะครับยังไงเดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์แบบไว้ที่ใต้คลิปนี้ให้นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมพี่ไพ่ป๊อกต้องขอตัวลาไปก่อน
ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้พี่ไพ่ป๊อกด้วยนะครับยังไงเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ
ไม่ไหวว่ะ ใช้ลิ้นใช้ลิ้นในการพูดโอเคเจอกันครับบ๊ายบาย